อุ้ยขอโทษ
กลับบ้านดีนะ
มาตรงนี้หน่อย
เจอกันในกฐินใช่ป่ะเย่
มาตรงนี้หน่อย อะไรวะ
จบงานแล้วไปกินข้าวแล้ว เพราะว่า แต่จะเห็นเป็นดาวครับ แต่ถ้าอย่างนี้ กสิณ บาย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่น่ารักนะคะ
ครับ เฮ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าพามาอะไรอ่ะ
ทำไมหล่อแบบนี้คะ
เออสิผมก็ตอบไม่ได้จริง
โบท็อกค่ะ
จ้า
หน้าใสค่ะฟิลเลอร์ค่ะ
ไม่มีฟิลเลอร์ไม่มีฟิลเลอร์ครับโบท็อกก็ไม่มี
หล่อด้วยค่ะ
ไม่มีโบท็อกแต่ว่าหน้าย่นแล้ววันนี้ เดี๋ยวต้องไปเติมแล้วขอบคุณมากครับ
จากสิงคโปร์นะคะ
ขอบคุณมากครับโอ้น่ารักจัง ขอบคุณครับเฮ้ย ฝั่งนี้ ขอบคุณมากนะครับ
ของขวัญติดไว้ก่อนของขวัญติดไว้ก่อนนะ
ติดทุกปีอ่ะ
ได้ว่ะเธอได้เธอไม่ทำเลย
นะครับกลับบ้านกันดีนะครับพักผ่อนเยอะเช่นกัน ข้าวด้วย ครับไปเลย
แน่นอน เราเดินออกไป
ยังไม่กลับ ทีมงานเก่าทีมงานเวิร์คพอยต์และทีมงาน
บาย รักมากเลย
รักที่สุด รักนะ สุขสันต์วันเกิดนะ องค์ชายสี่มีเกี๊ยว
ไปกลับบ้านกินข้าวไป ข้าวมาอยู่ข้าว
อยากไปกินกับน้องเหมือนกัน ไปกินข้าวกันเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวหน่อย
กลับบ้านนี่ครับ
การดูแลข้าวหน่อย แม่หวัดดี
แต่งตัวอะไรวะเนี่ยเยอะแยะ
รักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพนะดูแลสุขภาพ น่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักมาก คนยิ้มน่ารักมาก โอ้ยพี่ปิ๋ว ทำไมวะทำไม ทำไมทำไม มาลงคอน ไม่ใช่รู้ป่ะมันบอกว่าขออนุญาตก่อน
ต้องอะไรบ้าง
มั้ง
ไปแล้วมั้ง
แม่ มาเขาบอกว่า ที่เดียวกันเลย ไปดิ ต้องมีส่ง
ดูเพิ่ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือ อยู่ นั่นแหละ
เดี๋ยวไปย้ายมาข้างหน้า
ตั้งไปแล้วนะ ตั้งไป
กินข้าวด้วยนะ กินข้าวครับกินข้าว
อย่าลืมกินเยลลี่นะพี่แกงช็อกโกแลตสิงคโปร์มีชื่อด้วยนะอย่าลืม
ใช่ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย เด็กๆและผู้ใหญ่ รักนะ
ซีโอ พักผ่อนเยอะๆ
ครับดูแลสุขภาพครับผมดูแลสุขภาพด้วย ได้ได้ได้ เก่งมาก ติดตามผลงาน ครับผม แล้วอยู่กัน
บาย เข้าไม่ได้ฝากได้ด้วยช่วงนี้
บายทุกคนขอบคุณครับ
เฮ้ย กุชชี่หล่อมาลองหล่อนะวันเนี้ย มาลองก็หล่อกุชชี่ก็หล่อกางเกงดีมากเลย